สวัสดีพี่น้องแฟนเพจของสะออนศิลป์นะครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะ เช้านี้ถือโอกาสนะครับ เอาบุญมาฝากมาต้อนพี่น้องสุผู้สุคนนะครับผม เนื่องในวันนี้นะครับเป็นวันคล้ายวันเกิดของผมเนาะ ก็ถือว่าครบรอบ สี่สิบ ปีแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> ขึ้นหลักสี่แล้วนะครับผม ทุกๆเช้าของวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมของทุกปี ผมกะจะทำบุญใส่บาตรแบบนี้ หรือบางที่ก็ไปถวายสังฆทาน หรือบางที่ก็ไปทำบุญตามสถานที่ต่างๆนะครับ แล้วแต่โอกาสแล้วแต่ปัจจัยของปีนั้นๆเนาะ ก็เอาเป็นว่าเช้านี้นะครับผม เป็นวันครบรอบวันคล้ายวันเกิดผมแล้วนะครับ ก็นำบุญมาฝากมาต้อนพี่น้องแฟนเพจสุขูสุคนนะครับ ขอให้พี่น้องแฟนเพจ จงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจนึกทุกประการ ร่ำร่ำรวยรวยสุขูสุคนเด้อครับเด้อ ละกะอย่าเจ็บ อย่าจน อย่าไข้ เพิ่นได้บอกไว้ว่าคนเฮานี่ การที่บ่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ มันก็แม่นความเพิ่นอีหลีครับ จังได้ก็ตามแต่ถึงเฮาสิบ่ร่ำบ่รวย แต่ถ้าเฮาบ่มีโรคภัยไข้เจ็บมารบกวนจิตใจ เฮาก็ยังมีเหือมีแฮงที่จะสามารถเฮ็ดงานหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวเฮาได้เนาะพี่น้องเนาะ สุขภาพนี่มันสำคัญอีหลีครับ ก็ขอให้พี่น้องรักษาสุขภาพเจ้าของนำเด้อ สำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อน ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่รับชมมาจนจบคลิป สวัสดีครับ